ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์เข้าครองวันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จระฆังเนื้อขาวงาช้างนะครับ นะครับแตกลายนาครับ นะครับพระองค์นี้สวยมากครับ เดี๋ยวเอาลงทุกท่านนะครับเป็นพระหูข้างเดียวนะครับนะครับแตกลายงาสวยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกจากกรอบให้ดูทุกท่านดูนะครับ นะครับว่าเนื้อข้างในสวยขนาดไหนครับ ครับนี่แหละครับผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ และขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ นะครับ ให้ทุกท่านดูเนื้อว่าสวยขนาดไหนครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับแกะแม่พิมพ์ถวายหลวงปู่เซียนโตพรหมรังสีสุขังเป็นพระพิมพ์ชายจีวรบางนะครับ นะครับเป็นพิมพ์สวยเป็นหูข้างเดียวนะครับ แกะแม่พิมพ์มาจากพระแก้วขาวนะครับหูข้างเดียวนะครับนี่ครับเห็นคร่าวๆครับ พระองค์นี้ นะครับมีแตกลานๆนางงานอย่างนี้โครงสร้างในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยแปดนะครับ นะครับเพราะว่ายุคนั้นเริ่ม เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าหลวงวิจารณ์ท่านเข้ามาท่านได้เห็นว่าทำไมพระของ ของหลวงปู่เซียนโตพงศรีสร้างครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้ให้แกะแม่พิมพ์ให้แล้วก็ แต่ว่า พระแกะแม่พิมพ์กดพิมพ์ออกมาทำไมมีรอยลานรอยร้าวนะครับท่านจึงต่อมาถึงบอกให้ว่าให้ได้เอาใช้น้ำมันตังอิ้วเข้ามาผสมร่วมผสมผสม จึงทำให้พระ ยุคต่อมาทำให้พระมีความสวยมีความไม่มีความแตกลายลานลายลานอะไรมีลานมีร้าวน้อยลงนะครับนะครับแต่พระยุคนี้จะจะมีการ ล้าวลานเยอะนะครับนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับ พระองค์นี้เป็นพระของหลวงปู่สุริยันโตพรหมรังสีสุรคังที่ท่านได้ขึ้น เป็นพระสมเด็จสมเด็จยันโตพรหมรังสีนะครับได้เลื่อนตำแหน่งเป็นสมเด็จยันโตพรหมรังสีได้ได้เป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้ปลุกเสกและเป็นผู้สร้างนะครับและคนแกะพิมพ์แม่พิมพ์ถวายคือหลวงวิจารณ์นะครับนะครับดูครับ ในมวลสารนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ และ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นะครับดูครับ นี่ครับดูครับนะครับ นะครับ สวยครับฉ่ำมากเลยครับองค์นี้ครับนะครับ นี่ครับ ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ นะนี่ครับ นี่ครับดูครับ เราก็จะเห็นอะไรบ้างนะครับอยู่ในที่มันที่ได้บันทึกกันไว้นะครับดูความคมชัดความชัดของพระเกศนะครับดูครับคมมากครับ ทะลุทะลุนะครับพระเกศทะลุนะครับนี่ครับ พระเกศทะลุนะครับนี่สวยครับขอบหวายผ่าซีกนี่ใหญ่ลึกนะครับใหญ่นะครับดูหัวไหล่นี่แขนด้านนี้ก็ยกสูงนะครับบางนะครับตรงแขนนี้ก็ มีรอยบาดครับแล้วก็เส้นกรอบมานี่ครับนี่ผ้าหักแตกพระกำแพงเม็ดเทานะครับ นี่ผ้าหักแตกพระกำแพงครับคุณพระกำแพงนะครับ นะครับ นะครับสวยครับดูผ้าแตกพระกำแพงเยอะครับนี่ครับ ทำไมแตกเยอะก็คือมี ยุคนี้คือผสมผ้าแตกพระกำแพงเยอะนะครับมีส่วนผสมนะครับ นะครับแล้วก็มีเหล็กเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับผ้าแตกพระกำแพงนะครับดูครับ แล้วก็ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับนี่ครับผมปฐมมังปุจจิสิงเหผมหาราชนะครับ แล้วก็มีคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับดูครับ นะครับ เรามีใช้ยุคนี้คือใช้ข้าวสุกนะครับ ข้าวสุกตำนะครับผสมผสมกับปูนนะครับแล้วก็ได้เอา ผงเกสรนะครับมีส่วนผสมนะครับ นะครับสวยครับ นะครับดูครับความคมความ สวยมากครับเนี่ยสวยจริงๆครับดู เป็นพิมพ์ของพระแก้วขาวนะครับมีหูข้างเดียวนะครับหูข้างเดียวนะครับ หูข้างเดียวนะครับสวยแต่ดูด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับสวยมากครับ มีรอยอะไรไม่รู้ครับเรียกเนี่ย ยิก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 แต่คนเขาเรียกอะไร รอยหนอนด้นรอยปูไต่แล้วก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่อะไรรอยครับคือคือเขากดแม่คือเขากดกดแม่พิมพ์ลงไปนะครับในบล็อกแม่พิมพ์นะครับก็ใช้ตัวกลิ้งนะครับกลิ้งแล้วก็ปาดนะครับพอปาดแล้วตรงนี้เขาก็จะมีมีรอยนะครับก็จะเป็นรอยแล้วก็มีคูดไปด้วยครับคูดคือที่มวลสารพวกเนี้ย เม็ดเทาเม็ดดำเม็ดอะไรพวกนี้นะครับเป็นรอยคูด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 ไปก็เป็นรอยนะครับไม่ใช่เกิดจากไอ้ รอยพวกนั้นหรอกครับนะครับเกิดจากรอยรอยรอยเขาปาดปาดหลังปาดพระสมเด็จนะครับเรามีที่กดนะครับ นะครับ นี่ครับสวยครับธรรมชาติครับธรรมชาติสวยครับ นะครับเดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับดูเนื้อข้างในครับ ครับนี่แหละครับ พอเราลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับถึง สองพัน เอ็กซ์ เราก็จะเห็นของแท้ครับเนื้อเป็นยังไงข้างในนะครับคอยดูนะครับ นี่ครับดูครับ นี่คือครับเม็ดทองไหมครับเห็นเม็ดทองเลยนะครับ นี่ครับเราจะเห็นชัดๆเลยนะครับ เม็ดทองครับเนี่ยเม็ดทองครับทองคำเลยครับ เห็นเม็ดทองคำนะครับเห็นผงพุทธคุณทั้งห้านะครับอันนี้พระหักแตกพระกำแพงนะครับเจอครับแผ่นสายทับมีรอยลานรอยร้าวครับพระยุคนี้คือเป็นพระยุคเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงที่ก่อนจะมาใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับนะครับ ท่านหลวงวิจารณ์ท่านเห็นว่า พระ ของปู่ในยุคนี้มันมีการลอยลานลอยร้าวเยอะ หลวงวิจารณ์จึงเสนอแนะนำให้เอา น้ำมันตังอิ้วมาเป็นส่วนผสมนะครับพระจึงได้มีเนื้อสวยขึ้นมาครับเนื้อสวยเนื้อออกมาสีเฉดอีกเฉดหนึ่งนะครับตอนแรกสมัยก่อนเนื้อจะเป็นเฉดๆอย่างนี้นะครับออกเฉดนี้คือไม่มีน้ำมันตังอิ้วนะครับนี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับ นี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับเห็นไหมครับ ครับแคนไซส์นะครับ นี่ครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับเดี๋ยวเราขยายให้ดูนะครับ นี่ครับดูครับรอยหยดนะครับธรรมชาติเลยครับหยดน้ำติ๋งเลยครับเห็นไหมครับ ธรรมชาตินะครับนี่ครับ การงอกตอนนี้เขางอกตรงนี้มาปิดตรงนี้นะครับ นะครับดูเรื่อยๆครับดู นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นะครับ นี่ครับจากธรรมชาตินะครับดูครับ จะมีรอยลานอย่างนี้นะครับตอนนั้นยังไม่ได้ใช้น้ำมันตังอิวนะครับ นะครับจะมีลานเยอะครับลานเยอะแต่ลานสวยนะครับเขาลานสวยลาน ลานธรรมชาตินะครับดูครับ ลานแบบธรรมชาตินะครับไม่ใช่ลานแบบ ของทำขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับดูลานแบบนี้นะครับ นี่ลานลานฉ่ำนะครับ ฉ่ำสวยนะครับดูครับนี่คือความสวยครับ นี่ครับดูครับนี่ดู นี่มีพระหักแตกนะครับนะครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับนี่คาบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่านะครับคาบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ พระกำแพงพระหักแตกพระกำแพงนะครับเป็นเขียวๆพวกนี้คาบดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่านะครับดูครับพวกนี้พระหักแตกพระกำแพงนะครับคาบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดูครับ นี่ครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับเนี่ยเม็ดช็อกนะครับช็อกเหลืองนะครับนี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นะครับดูครับนี่ธรรมชาตินะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ดูความหนจนย่อเป็นอย่างนี้นะครับมีรอยรอยรอยลานรอยร้าวธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวย ดินเจ็ดปล่องดินเจ็ดป่าเขียวๆนี่ครับ ครับดินเจ็ดปล่องดินเจ็ดป่านะครับ สวยมากครับดูครับ ธรรมชาตินะครับ โอ้เหล็กไหล วงนี้นึกว่าจะเหล็กไหลไม่ไม่ใหญ่มีองค์ใหญ่ใหญ่ ใหญ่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 มากเลยครับนี่ครับใหญ่มากเลยครับผมชอบมากครับที่มีเหล็กไหลแบบนี้เนี่ยเหล็กไหลนี่เหล็กไหลนะครับภาคแตกพระกำแพงพุทธคุณทั้งห้านะครับ ดูครับ ภาคแตกโอ้เหล็กไหลเยอะครับนี่ครับตอนแรกนึกว่าจะไม่มีโอ้พอพอขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ เห็นเลยครับ ตอนแรกดูพัน เอ็กซ์ ยังไม่ยังไม่เห็นขนาดนี้ครับ นี่ครับภาพดินสักดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับเห็นหมดเลยครับ ดูครับสวยครับดูครับ เป็นชั้นๆนะครับเหมือนหน้าผานะครับเหมือนหน้าหินนะครับหินภูเขาครับอย่างนี้นะครับ แตกหลายลานอย่างนี้ครับ นี่ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ ผงพุทธคุณทั้งห้า เราขยายเพื่อเผยแพร่นะครับไม่ต้องมาสอบอะไรมากมายครับเผยแพร่เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ของเก่าให้คนเรียนรู้นะครับให้คนส่วนมากได้เรียนรู้ได้รู้นะครับ ไม่ใช่เอามาซื้อขายนะครับเรียนรู้นะครับมาเผยแพร่นะครับเราทำคลิปมาเพื่อเผยแพร่นะครับว่าของเก่าๆของที่อายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเก่าแล้วเป็นยังไงพระสมเด็จนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะออกเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อขาวๆเป็นอย่างนี้นะครับจะมีรอยธรรมชาติครับแตกลานธรรมชาติอย่างนี้นะครับนี่คือแตกลานธรรมชาตินะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับจะให้เขารู้กันนะครับนี่ครับนะครับจะได้รู้กันนะครับ ไม่ใช่แตกออกไปฝอยๆฝอยแบบแตกไม่มีทิศทางนะครับต้องแตกอย่างนี้นะครับ นี่คือ แตกลานแตกร้าวต้องอย่างนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับแตกเป็นทุ่งแบบนี้นะครับ นะครับธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ดูครับมีแคลไซต์ด้านในครับดูครับต้องมีแคลไซต์ด้วยนะครับดูครับ เนี่ยสวยครับธรรมชาติต้องอย่างนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวผมจะเอาดูด้านหลังพลิกด้านหลังองค์พระนะครับ องค์พระด้านหลังนะครับ เป็นยังไงบ้างครับดูหน่อยครับ โอ้เจอแล้วครับโอ้สวยมากเลยครับ นี่ครับ โอ้เม็ดช็อกเม็ดอะไรมีครบเลยครับ นะครับดูครับ ธรรมชาติเลยครับดูครับ มีสูงมีต่ำมีคลื่นมีธรรมชาตินะครับนี่ครับต้องอย่างนี้นะครับพระที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับของใหม่ๆทำไม่ได้นะครับดูครับ ต้องเกิดขึ้นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ต้องเกิดขึ้นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ สวยครับ สวยมากเลยครับ ดูครับสวยมากครับ ดังพระหักแตก ครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ